ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราบริษัท isac Engineering นะครับ ก็อยู่กันที่เดิมนะครับ ศูนย์บริการ สาขาซีคอนบางแคนะครับ ชั้น สาม โซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด นะครับ ครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำต่อจากหัวข้อเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็น ฟีเจอร์ InMail นะครับ ก็คือการบันทึกเสียงสนทนา ทางโทรศัพท์นะครับ ครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าตู้ NEC SL สองพันหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ สามารถบันทึกเสียง สนทนาได้นะครับ ในระหว่างเราที่เราคุยทำการสนทนาอยู่นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มเพื่อเลือกที่จะบันทึกเสียง แล้วก็จะ บันทึกเสียงขณะสนทนาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ ในส่วนของฟีเจอร์ InMail ตัวนี้นะครับ สามารถตั้งได้เบอร์ละ สูงสุดนะครับ เก้าสิบเก้า ข้อความนะครับ ครับ โดยทำการตั้ง ได้จาก config ของตู้สาขาเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ การบันทึกเสียงดูนะครับ โดยการโทรจาก การบันทึกนี้ไม่ว่าจะโทรภายในหรือภายนอกนะครับ ก็สามารถบันทึกได้หมดนะครับ โดยการเปิด เปิดฟังก์ชันการบันทึกที่เบอร์ภายในนะครับ ตัวนี้เราได้ทำการเปิดไว้แล้วที่เครื่องดิจิตัลเครื่องนี้นะครับ เบอร์ สี่ร้อย นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการโทรไปยังเบอร์ สี่ร้อยสาม นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เพื่อฟังเสียงสนทนานะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ เมื่อรับสายแล้วนะครับ ให้มาดูที่หน้าจอนี้นะครับ เราตั้ง ปุ่มหนึ่งไว้เป็นสำหรับบันทึกนะครับ ให้เรากดได้เลยนะครับ ครับ หน้าจอจะขึ้นว่า recording นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกแล้วนะครับ ครับ ได้ยินชัดเจนไหมครับ ครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังบันทึกนะครับ ตัวอย่างเสียงสนทนานะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับ ว่าเสียงคุณภาพที่บันทึกออกมา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคไหมครับ ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ และเมื่อเราวางสายนะครับ ตอนนี้เราได้ตั้งปุ่มที่สองนะครับ เพื่อเป็นไฟกระพริบนะครับสำหรับกดฟังเสียง สนทนาได้นะครับ ให้เรากดปุ่มที่สองนะครับ เพื่อฟังนะครับ
You have one new message and six archived messages. To listen to your messages,
ครับ กดห้านะครับ เพื่อฟังนะครับ หน้าจอจะขึ้นว่า recording นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกแล้วนะครับ ครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับสัญญาณ
ครับ
ชัดเจน
ครับตอนนี้เรากำลังบันทึกนะครับตัวอย่างเสียงสนทนานะครับครับเสียงที่ได้นะครับก็จะชัดเจนนะครับ ทางต้นทางและปลายทางนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับว่าเสียงคุณภาพที่บันทึกออกมา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
The message has been archived.
ครับและไฟล์เสียงที่เราบันทึกนี้นะครับ ก็สามารถ Export ออกไปใช้งาน ข้างนอกได้ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะ Export ออกไปนะครับ โดยกดเข้าไป Export ไฟล์ได้ที่ตู้สาขาเลยนะครับ ครับในวันนี้นะครับทางเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ท่านที่สนใจในฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับหน้าจอจะขึ้นว่า
ครับ
recording นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกแล้วนะครับ ครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ สัญญาณ
ครับ
ชัดเจน
ครับ ตอนนี้เรากำลังบันทึกนะครับ ตัวอย่างเสียงสนทนานะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับ ว่าเสียงคุณภาพที่บันทึกออกมา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานใหญ่ โทร ศูนย์สอง สี่ห้าสี่ เก้าสองสามสาม ศูนย์บริการ isac seacon โทร ศูนย์แปด แปดเก้าสี่หนึ่ง สองสี่เก้าเก้า ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยโฟนช็อป ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ